โอ้ความเอ่ยความรัก ยากแท้ยิ่งนัก ยังถึง เดียวสุขเดียวเศร้า เหงาขนึง ผูกพันหวังพึ่ง พักพิง
ขอบคุณความรัก จากพี่ ที่ให้น้องนี้ แน่นหนัก จากนี้รู้แล้วน้องนั้นก็รักขอบคุณพี่มากทุกสิ่ง
จะขอรักน้อง ให้แนงนาย สัญญาจากใจ จริงๆ
พูดจริงนะ
ใจนะจ๊ะขอบใจมากๆเลยนะจ๊ะ ใจจ้า ขอบใจจ้าขอบใจนะจ๊ะ นะจ๊ะ ขอบใจจ้า
ขอโทษนะจ๊ะ ขอโทษนะจ๊ะ ส่งยิ้มให้สาวๆมากเกินไปแล้วนะ
โถน้องอำภาจ๋า ถึงแม้ว่าพี่จะยิ้มให้คนทั้งโลก แต่ว่ากอด และก็จูบของพี่หัวใจของพี่ มีเพียงน้องอำภาคนเดียวนะจ๊ะ
ฉา